นี้นะคะ มีตาสองชั้นอยู่แล้ว แต่ยังไม่ค่อยชัดนะคะ ลูกค้าอยากให้มีชั้นตาที่คมชัดขึ้น ชั้นตาใหญ่ขึ้นนะคะ หลังทำทันทีจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาชมพร้อมๆกันเลยนะคะ หลังทำทันทีนะคะ ชั้นตาชัดขึ้นกลมโตขึ้นมากๆเลยนะคะ ดูชั้นตาที่คุณหมอ fix ใหม่เลยนะคะ เห็นไหมเอ่ยว่าชั้นตาที่ใหญ่ขึ้น โตขึ้น สวยขึ้นทำให้หน้าเราหวานละมุนขึ้นนะคะ เคสนี้ค่ะ คุณหมอของเราได้ fix ชั้นตาใหม่พร้อมกับดูดไขมันส่วนเกินและหนังส่วนเกินออกนั่นเองนะคะ เป็นการทำตาสองชั้น ซึ่งตอนนี้ราคาโปรโมชั่นนะคะ ก็จะเริ่มอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท และถ้าใครจองตอนนี้นะคะ แถมฟรีเป็นการเปิดหัวตาด้วยนะคะ ใครที่มีปัญหาตาชั้นตาหลบใน ตาไม่มีชั้นนะคะ เข้ามาปรึกษาคุณหมอของเราได้ที่ Idoli Clinic ถ้าใครที่ยังไม่สะดวกเข้ามาปรึกษาผ่านแอดมินเพจของเราได้เลย รอรับเรื่องอยู่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ